โปรสุดคุ้มประจำเดือน ซื้อคู่ถูกกว่าเห็นเห็นกับโรตารี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ osuka ไร้สาย พกพาไปไหนก็สะดวก มาพร้อมสว่านไร้สาย สามสิบสอง โวลต์ osuka โปรสุดคุ้มซื้อหนึ่งได้ถึงสองในชุดท่านจะได้สว่านโรตารี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ osuka ไร้สายสว่านโรตารี่มี สาม ระบบ ธรรมดา เจาะกระแทก สกัดก็ได้ จะนำไปเจาะปูน เหล็ก ไม้ได้สบายๆความเร็วหมุนรอบเปล่า ห้าพัน รอบต่อนาที ใช้งานได้ทั้งวันสบายๆ แถมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนถึง สอง ก้อน โรตารี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ osuka เหมาะกับช่างรับเหมาก่อสร้าง ช่างประปา เดินท่อน้ำ ท่านที่ใช้ในพื้นที่ห่างไกลไฟฟ้า มาพร้อมสว่านไร้สาย osuka สามสิบสอง โวลต์ ปรับได้ถึง สาม ระบบ ขันน็อตสกรู เจาะธรรมดา และเจาะกระแทก ปรับ torque ได้ถึง สิบแปด ระดับ ปรับความแรงได้ถึง สอง รูปแบบการหมุน รอบหมุนสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที สว่านไร้สาย สามสิบสอง โวลต์ osuka เหมาะกับช่างเดินสายไฟพ่อบ้านแม่บ้านก็ใช้ได้ เก็บไว้ใช้ในบ้าน เพิ่มความสะดวกสบายในการติดตั้งของต่างๆ พกพาไปไหนก็สะดวกเพราะทั้งสองตัวใช้แบตเตอรี่ไร้สายลิเธียมไอออนแท้ ไม่ต้องมองหาปลั๊กอีกต่อไป ทำงานได้สบายๆ ซื้อแยกแพงกว่าแน่นอน หากท่านใดสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ